สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้เป็นการแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ก็ มีการแจกแบบให้แอดไลน์ไป 2-3 วันนะ หลายคนก็ชอบ หลายคนก็ ไม่ชอบ ในการแจกอะ มันไม่มีอะไรการันตีว่า เราจะได้ทุกครั้ง เราจะได้ทุกรอบที่แจก มันจะมีช่วงจังหวะแค่เสี้ยววินาทีที่ทำให้เราพลาด หรือแค่เสี้ยววินาทีที่ทำให้เราได้ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งการแจกมันมีหลายอย่างที่นุชเอามาแจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกแบบปักหมุด ซึ่งหลังๆนี้นุชแจกแบบปักหมุดบ่อย แล้วก็ การแจกแบบให้แอดไลน์ไป ซึ่ง เคยแจกก่อนหน้านู้นไปแล้ว แล้วก็หยุดพักไป แล้วอีกอันนึงที่แจกก็คือเป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปาจากแท็บคอยจากโกเดลี่ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่3อย่างแบบนี้ พอคนไม่ดูอ่ะ เขาจะยังไง เหมือนคนที่เคยจำอ่ะ เคยจำว่าเฮ้ยช่องนี้เขาแจกแบบปักหมุดเว้ย แล้วพอถึงเวลาไปแจกแบบอื่น เขาก็รู้สึกว่า เขาไม่ชอบ แต่ทั้งที่ความจริงอ่ะนุชแจกหลายอย่างอยู่นะ ก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจว่าเขาแจกยังไง ส่วนการรับก็ตามนี้นะคะ
วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน
อันนี้คือการรับที่ หลายคน น่าจะคุ้นชินอยู่แล้ว แล้วพอเห็นการรับแบบนี้ หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้การแจกจะเป็นการแจกแบบปักหมุด เอาใจช่วยสำหรับคนที่ชอบการแจกแบบนี้ ส่วนใครที่ไม่ชอบ รู้สึกว่า เอ้ยพี่ถ้าแจกแบบปักหมุดอะ หนูไม่ค่อยทัน ผมไม่ค่อยทัน ก็ พรุ่งนี้นะ ถ้าตารางไม่คาดเคลื่อนนะ พรุ่งนี้จะเป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปานะ แต่ถ้าตารางคาดเคลื่อนก็อาจจะเป็นการแจกแบบอื่น หรือใครที่ มีวิธีแจกที่มันนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเม้นมาพูดคุยกันได้ เม้นมาบอกได้ ถ้าอันไหนที่ หนูมองว่ามันทำได้ เดี๋ยวหนูจะลองทำดูนะคะ เผื่อว่า มันจะเป็นการแบบ แจกที่หลากหลายขึ้น มันไม่ได้ซ้ำซากจำเจ ก็เม้นมาบอกกันได้ ส่วนเวลานะคะ วันนี้เดี๋ยวลิงก์ซองนะ เดี๋ยวหนูจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลา 22:07 น.ใครดูจบแล้วก็สามารถมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่ ถามหาลิงก์ ก็ถามต่อไป อย่ายอมแพ้ ส่วนใครที่ ไม่เคยได้ อันนี้เอาใจช่วยจริงๆนะคะ ขอให้ได้จริงๆ แจกทุกวัน มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งนะที่เราได้นะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้เราอาจจะได้ก็ได้ หรือกิจกรรมในการแจกแบบ โค้ดอั่งเปาของแท็บคอยกับโกเดลี่เราอาจจะได้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เอาใจช่วยจริงๆ ส่วนใครที่ บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้เลย ขอแค่บาทเดียวเท่านั้น คุณเข้ามากดรับในแอป True Money Wallet หรือยัง ในการรับจาก Wallet จะอยู่ตรงนี้ นี่นะ ที่เขาเขียนว่า Alipay ตรงเนี้ย ถ้าเราพลาดในกิจกรรมรับ Wallet ฟรีประจำวัน เราก็เข้ามารับในแอป True Money Wallet ที่เขียนว่า Alipay เสร็จแล้วเราก็กดเช็คอินทุกวัน แล้วเราก็รับเงินฟรีตรงนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งเงินฟรีตรงนี้ ได้แบบไม่ต้องแนะนำใครเลย เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ง่ายๆ ได้เงินฟรีง่ายๆ รับโค้ดอั่งเปาก็ได้ แจกแบบปักหมุดก็ได้ แถมยังได้เงินฟรีจากกิจกรรมตรงนี้ด้วย อย่าลืมมากดรับกันนะคะสำหรับคนที่มีแอป True Money Wallet ส่วนใครไม่มี True Money Wallet ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแจก ประจำวันที่ 11 มิถุนายน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ